เคยฟัง Amway มานานแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันตอนนี้ทำแล้วมันจะยังมีสิทธิ์เติบโตได้อีกไหม อันนี้เจอมาจากแชทกับพี่คนนึงเนาะแล้วก็เขาก็ไม่มั่นใจว่า เอ้ย เคยฟังแบบนานแล้วแหละแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันยังจะมีโอกาสที่ธุรกิจมาทำธุรกิจแล้วมันจะเติบโตได้อีกไหม เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนทำเยอะแล้ว หรือว่ามันอยู่มานานแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ฟัง อย่างแรกเลยคือธุรกิจเนี่ยมันสามารถเติบโตได้นะครับ แล้วก็มันสามารถไปได้อีกไกลเลย แล้วก็ยอดขายถ้าไปดูจากประวัติตอนเข้ามาใหม่ๆเนาะมันยังน้อยมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบหลักหมื่นล้านขึ้นไปเนาะสองหมื่นล้านประมาณนี้ต่อปี แสดงว่าตลาดการที่บริษัทมันมียอดขายเยอะ หมายความว่ามีคนใช้สินค้าเยอะแล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็สินค้าเป็นที่ต้องการของตลาดถึงมียอดขายเยอะใช่ไหมครับ แล้วทีนี้คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยถ้าถ้าแต่ส่วนใหญ่วันนี้ไม่ค่อยเจอนะ คนที่ที่มีเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเจอเพิ่งเจอคนแรก แต่ต่อไปก็อาจจะมีคนที่ไม่มั่นใจอีก เพราะว่ามันก็กลัวเนาะว่าเอ้ยเรามาทำแล้วแบบโหเดี๋ยวไปเจอคนนู้นคนนี้ก็ทำหมดแล้วเราไม่รู้จะไปชวนใครดี ไม่รู้จะไปขายใครดีไปถามคนนู้นคนนี้ก็มีคู่แนะนำกันหมดแล้วไปเจอคนที่แบบโอ้เป็นลูกค้าของคนอื่นไปซะหมดแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วว่าตลาดที่ยังยังมีให้เราอ่ะมันยังมีอีกเยอะเลย อันนี้มันเป็นวิธีคิดของคนที่คิดแบบเขาเรียกว่าคิดแบบ abundance นะครับ อันนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรืองานอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่วิธีคิดเราเลยนะ ถ้าเราคิดว่ามันมีมันก็จะมีมาเรื่อยๆจริงๆ เราก็จะมีแบบใครก็ไม่รู้อ่ะที่เขาไม่รู้จัก Amway มาก่อนเลย ซึ่งมารินเจอเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะรุ่นแบบเด็กๆ ยี่สิบห้า ลงไปเนี่ย จะไม่ค่อยรู้จัก Amway เลย ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร <laughs> เหมือนกับสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ บางคนอาจจะยังงงว่ามันเป็นสายการบินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะก็อ่าจำนวน user ในในไทยเนี่ยนะที่เท่าที่ได้เห็นข้อมูลมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านรหัสเนาะแต่ว่ามีรหัสสมาชิกที่เป็น member ซื้อกินซื้อใช้เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแสน แล้วก็คนทำธุรกิจประมาณ สามแสน คน ซึ่งใน สามแสน คนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็แค่ล้านคนนะจาก เจ็ดสิบ ล้าน แสดงว่าตลาดยังมีอีกเยอะมากเลยใช่ไหมครับ แล้วใน สามแสน คนเนี่ยก็มีคนที่ก็คือสมัครเฉยๆอ่ะไม่ได้สมัครแล้วแบบทำธุรกิจก็มีนะครับ บางคนสมัครแล้วทำแบบไม่ใช่มืออาชีพ ก็พูดตรงๆว่าก็มีนะครับ ที่ยังต้องไปตื้อง้อขอขายหรือว่าสมัครเพื่อที่จะมาทำยอดหรือว่ามาเอาของซื้อส่วนลดไปอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะซื้อของไปดองไว้แล้วก็เอาไปขายบน Shopee Lazada หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าใช้ความเรียกว่าหัวหมอแล้วกันเนาะเออใช้ความหัวหมอมา เอาอ่าซื้อไปเยอะๆเพื่อที่จะได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์สูงๆแล้วก็เอาไปขายบวกกำไรอีกนิดนึงเพื่อที่ทำแบบนั้นนะครับซึ่งบอกเลยว่าก็จะอยู่ได้ไม่นานเออก็พูดตรงๆว่ามันทำธุรกิจผิดมันไม่ใช่วิธีการออร์แกนิกอ่ะมันไม่ถูกคอนเซปต์ของการทำธุรกิจ Amway ก็คือมันคือการใช้สินค้าแล้วชอบแล้วก็แชร์แล้วก็บอกต่อแค่นั้นเองอืมแล้วก็สร้างเครือข่ายของผู้บริโภคกับเครือข่ายของคนทำธุรกิจอันนี้คือหัวใจหลักนะครับอ่ะทีนี้กลับมาเคลียร์คำถามก่อนว่ามันจะเติบโตได้ไหมเติบโตได้เพราะว่าแผนธุรกิจของ Amway นะเท่าที่มารินฟังมาแล้วก็ศึกษามาก็นานพอสมควรนะครับก็ มันจะเป็นแผนที่ค่อนข้าง fair game ตรงที่คนที่มาทีหลังเนี่ยก็สามารถแซงคนที่มาก่อนได้ ถ้าคนที่มาก่อนคนที่มาชวนเราอ่ะเขาไม่ทำอะไรเลย เออเขาถ้าเขาไม่ทำเลยไม่หาลูกค้าไม่ไม่สปอนเซอร์ไม่ต่อสายงานไม่อะไร เราที่มาแล้วขยันนะครับ เราถ้าเรามีลูกค้าเยอะ เรามีสายงานสปอนเซอร์เราขยายสาขาของเราเยอะอะยอดธุรกิจอะมันก็จะเป็นของเรา Amway เขาเป็นคนจ่ายเงินให้เรานะครับ ไม่ใช่ upline ของเราเป็นคนจ่ายเงินให้เรา เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะแซงคนที่มาก่อนหน้าได้ ถ้าเราขยันกว่า ถ้าเราทำงานมากกว่า เราก็สมควรที่จะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับแรงที่เราเหนื่อยไปปะใช่ไหมไม่ใช่เรามาทำงานแบบโหมาหาลูกค้าได้ต้องเยอะต้องแยะเป็นสิบคนแล้วแต่ละคนซื้อแบบเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย แต่ไปจ่าย upline เราเยอะกว่าแบบนี้เราก็ไม่ทำใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะเออแต่ว่า Amway เขาบอกว่าถ้าเราทำงานเยอะกว่าเนี่ยเขาก็จ่ายเราเยอะกว่านะ ไม่เกี่ยวว่าคนมาก่อนมาหลังจะโตหรือไม่โตนะครับ บางคนอยู่มานานเป็นแบบสิบปี <laughs> แต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ไม่มียอดธุรกิจนะ มีแต่คะแนนถ้าถ้าถ้าข้างล่างเขาทำนะครับ ก็มีแต่คะแนนขึ้นมา แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดมากขึ้น แต่ถ้าไม่ซื้อของใช้ไม่แนะนำลูกค้าก็ไม่ได้ เท่านั้นมีแค่ตัวเลขเฉยๆ แต่ว่าถ้าถ้าทำสมมุติว่าเราเป็นคนทำเนี่ย สมมุติว่าพี่เข้ามาใช่ป่ะ แล้วอ่าพี่ต่อจากมารินอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ขยันกว่า Amway เขาก็จ่ายพี่มากกว่านะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือเคลียร์เนาะ มันมีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะหนึ่งคือตลาดยังมีอีกเยอะเลยนะครับหนึ่งก็คือหนึ่งล้าน <laughs> มีแค่ล้านคนจากเจ็ดสิบอ่ะ อีกหกสิบล้านอ่ะคือตลาดที่มีเป็นโอกาสของเราที่เราจะไปเปิดไปให้ไปให้เขาได้เห็นสินค้าที่ดี แล้วก็ได้เข้าใจแผนธุรกิจมากขึ้นอ่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนที่ยังอายุไม่ถึงสิบแปดที่ยังสมัครไม่ได้ เพิ่มขึ้นทุกปีไหมผู้มุ่งหวังของเราก็จะมีเพิ่มขึ้นทุกปี ลูกค้าของเราก็มีเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่นี่วิธีคิด ถ้าเราคิดว่ามันตันยังไงก็หาทางทำไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ตันอ่ะ ถ้าความคิดเรามันไม่ตัน เราคิดแบบว่า เอ้ย มันก็มีคนที่ยังไม่รู้จักนี่นา แล้วจะบอกอะไรให้อีกอันหนึ่งคือลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับที่ถูกทิ้งไว้อ่ะ เพราะว่ามีนักธุรกิจ Amway บางคนอ่ะเขาเข้ามาทำธุรกิจแต่ไม่จริงจังอ่ะ แล้วก็มาสปอนเซอร์ทิ้งไว้ หรือไปขายของคนทิ้งไว้ ไปสมัคร member แล้วก็ทิ้งเขาไว้ แล้วตัวเองก็เลิกทำไป หรือหยุดดูแลไป ผมเจอเยอะมากนะ ที่เข้ามาปรึกษาเรื่องสุขภาพเนี่ย แล้วก็บอกว่าผู้แนะนำของน้องไม่รู้หายไปไหนแล้วเอ่อบางคนก็จำไม่ได้แล้วว่าผู้แนะนำคือใคร <laughs> ก็นั่นแหละเขาก็เลยมาปรึกษาเรา แล้วบังเอิญเราก็เป็นมืออาชีพพอดีไง เราก็มีข้อมูลสุขภาพเราอบรมเราทำจริงจังไง เราก็เลยอธิบายแล้วก็ดูแลเขาได้ เนี่ยลูกค้าแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะมาเป็นลูกค้าเรา หรือถ้าเขายังไม่หมดสมาชิกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเขาก็ เขาเขาก็จะมาเขาก็จะจะแนะนำเพื่อนเขามาให้เรา มันเป็นโอกาสนะครับ เราต้องมองด้วยวิสัยทัศน์อ่ะ อันนี้คือวิธีคิดนะที่อยากจะแชร์ให้ฟัง แล้วก็ที่ทำมาแล้วด้วยจากประสบการณ์ว่ามันได้ผล ก็เลยอยากเอามาบอกทุกคนว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ที่ work นะครับ แต่ว่าก็ระวังให้ดีนะ เวลาเจอลูกค้าคนอื่น อันนี้เจอนะว่าผู้แนะนำเขาอ่ะยังคุยกับติดต่อกับเขาอยู่ อันนี้เราจะโอเคก็เชียร์สินค้าให้เนาะ อ่ะเชียร์ให้นะครับ อย่าไปผลักไสไล่ส่งว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่เขาไม่ไม่สมัครกับเราสมัครกับคนอื่นแล้วจะไปไล่ให้เขาไปให้หาผู้ดูแลหรืออะไรอ่าเราก็ให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับธุรกิจของเราด้วยเนาะพอก็เจอนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเขาจะมาหรือมาอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าเอาคนที่ถูกทิ้งหรือว่าไม่ติดต่อกับผู้ดูแลแล้วจะดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเขายังติดต่อกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดกฎจรรยาบรรณของการทำธุรกิจคือการไปแย่งลูกค้าหรือไปแย่งสายงานคนอื่นเขานะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ โอเค ก็แชร์ให้ฟังไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่เราคิดว่าอ่าไม่รู้ว่าจะเติบโตได้ไหมเพิ่งจะเข้ามาในธุรกิจนะครับ ก็ทำได้แน่นอนนะครับ อยู่ที่วิธีคิดเรา ถ้าเราคิดว่าเราทำได้มันก็ทำได้นะครับ